สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาพิจารณาหุ้น Big นะครับ Big Camera นะครับ ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของเรานะครับ เราจะมาดูว่าหุ้นตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเลขงบการเงินการจ่ายปันผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับเขาทำอะไรนะครับ ค้าปลีกอุปกรณ์ถ่ายภาพนะครับ เห็นไหมครับ พวกกล้อง พวกโทรศัพท์เคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Big Camera Corporation จำกัดมหาชนนะครับ ก็ Market Cap ก็เล็กๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับอืม แล้วก็เข้ามาในตลาดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ตอนนั้นพาเจ็ดสิบ พาสิบ บาทนะครับ ไอ พี โอ เจ็ดสิบ บาท ก็คือเจ้าของฟาดกำไรไปนะครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หรือหุ้น หก เด้งสำหรับผู้ก่อการผู้จัดตั้งบริษัทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แล้วก็คราวนี้ก็ปัจจุบันนะครับ แตกพาลงไปเหลือ สิบ สตางค์เท่านั้นเองนะครับหุ้นที่แตกพาลงไปเนี่ย มันไม่ได้ว่าหมายถึงถูกอะไรนะครับ แต่มันหมายถึงนะครับการ เปิดโอกาสนะครับให้ ให้แมงเม่าหรือว่าคนที่อยากได้หุ้นเนี่ยนะครับมีโอกาสซื้อนะครับ ถ้าประเมินราคาหุ้นไม่เป็นเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับคนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่ชื่นชอบในการที่จะ เข้าไปเล่นเกมเหล่านี้เพราะมันตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ถ้านะครับจากสิบ บาทเนี่ยเหลือ สิบ สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยนะครับอย่าไปคิดว่ามันถูกนะครับ อย่างปัจจุบันนะครับสามสิบหก สตางค์เนี่ยถ้าเราเอากลับไปที่ราคาพานะครับ ก็เอาคูณหนึ่งร้อยนะครับคูณหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเราเอากลับไปดั้งเดิมก็อยู่ที่สามสิบหก บาทต่อหุ้น นะครับเห็นไหมครับราคา ไอ พี โอ เจ็ดสิบ บาท ก็นะครับราคามีส่วนลดจาก ไอ พี โอ นะครับเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมอันนี้ไม่ได้แปลว่าหุ้นถูกนะครับเพราะว่าผู้ก่อการผู้จัดตั้งบริษัทแล้วก็ผู้ถือหุ้นตั้งแต่ดั้งเดิมจริงๆนะครับก็คงจะฟาดกำไรไปหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยปัจจุบันมัน หกสิบแปด นะครับเออหกสิบแปด มัน สามสิบสี่ ปีนะครับสามสิบสี่ ปีนะครับอ่าสามสิบสี่ ปี อ่าประวัตินะครับเป็นมายังไงดีร้ายประการใดนั้นนะครับในอดีตนะครับก็ผ่านแล้วนะครับคราวนี้ณเวลาปัจจุบันเนี่ยนะครับเราดูนะครับ ราคาเนี่ยสูงสุดในกรอบห้าสิบสองสัปดาห์หรือหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยสี่สิบหกสตางค์ นะครับต่ำสุดนี่คือ ยี่สิบหก สตางค์ ปัจจุบันนี่อยู่ตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ สามสิบหก สตางค์ เห็นไหมครับ ยี่สิบหก สามสิบหก แล้วก็ สี่สิบหก อย่างเงี้ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ พี อี อยู่ระดับ สิบเอ็ด เท่านะครับ สิบเอ็ดจุดหกหก ถ้าบริษัทเนี้ยนะครับหากำไรได้เท่านี้นะครับอืมจะใช้ระยะเวลา สิบเอ็ด ปีนะครับจะคืนทุน แต่ในโลกแห่งการลงทุนจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ อาจจะ ยี่สิบ ปี อาจจะ สามสิบ ปี อาจจะ ห้าสิบ ปีก็ได้นะครับหรืออาจจะเร็วกว่าก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันนะครับผลประกอบการในอนาคตเป็นยังไงนะครับ แต่ความจริงแล้ว พี อี เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงผลตอบแทนที่มาถึงมือของผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนจริงๆนะครับอ่าอ่ามันเป็นยังไงก็คืออย่างเขาหาได้เขาหาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอ่าต้องดูว่านโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยเขาอาจจะนะครับอ่าจ่ายปันผลเนี่ยร้อยละเท่าไหร่นะครับร้อยละสี่สิบอย่างเงี้ยนะครับถ้าร้อยละสี่สิบก็เขาหาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เขาก็จ่ายปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเขาจ่ายปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่ากี่ปีอ่ะเราจะคืนทุนนะครับถามว่า สิบเอ็ด เท่าเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะเราก็ต้องคูณสองคูณสามเข้าไปอ่ะนะครับมันก็ ยี่สิบสามสิบ ปีอ่ะนะครับเพราะว่าผลตอบแทนจริงเราอ่ะมันไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเอาไปหักภาษีนะครับหักภาษีหน้าที่จ่ายอีกนะครับในส่วนของปันผลเนี่ยก็คือลบไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเท่ากับนะครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือถึงมือผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนจริงๆนะครับถามว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่ได้สิบนะครับบริษัทหาได้สิบ เออต้องเอาสำรองบ้างเอาไปใช้หนี้บ้างจ่ายโน่นจ่ายนี่หรือว่าลงทุนเพิ่มนะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีหลากหลายคราวนี้เราได้ในอัตราผลตอบแทน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าจะใช้ระยะเวลากี่ปีเราก็ลองใช้ตัวเลขกดเจ็ดสิบสองนะครับมาหาดูนะครับอ่าเพื่อนๆลองเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาก็ได้นะครับเจ็ดสิบสองหารครับ สามจุดหก นะครับสมมุติว่าเราได้ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจะใช้ระยะเวลากี่ปีอันนี้ลงทุนแบบทบต้นนะครับไม่เอาเงิน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี้ออกมาใช้นะครับได้ปันผลจากหุ้นตัวนี้มาปีละ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็นะครับเอาใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับอ่าคราวนี้พอเราเอาหารเจ็ดสิบสองเราก็จะทราบนะครับอ่าเท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมครับใช้ระยะเวลายี่สิบปีนะครับอ่ายี่สิบปีอันนี้คือ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาออกมาใช้แต่ถ้าเราออกมาใช้ล่ะมันก็เป็นยังไงล่ะมันเกินยี่สิบปีไหมมันเกินนะครับเพราะว่าเราไม่ได้หุ้นเพิ่มขึ้นนะครับเราไม่ได้ปันผลเพิ่มขึ้นเพราะจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาจ่ายปันผลเท่าเดิม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ได้เพราะจำนวนหุ้นเราเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ได้ปันผลเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเขาจ่ายปันผลนะครับต่อหุ้นเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ในส่วนของตัวเลขนะครับจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือ มูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรก่อนต้นทุนทางการเงินนะครับ สี่จุดหกแปด เท่าเนี่ยอันนี้คือณปัจจุบันนะครับ ปีบัญชีณปัจจุบัน หนึ่งพันสองร้อย เจ็ดสิบ ล้านเนี่ยเพื่อนๆต้องจำให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันนะครับ ตรวจสอบกันนโยบายการจ่ายปันผลเห็นไหมครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบอย่างนี้นะครับอ่า อย่างปีหกสามเนี่ยเขาจ่ายปันผลสามสตางค์ ต่อต่อหุ้นนะครับ ปีหกอ่า หกสี่ หกห้าเนี่ยงดจ่ายปันผลไปสองปีนะครับ เพิ่งเริ่มกลับมาจ่ายปันผลก็ปีหกหก หกเจ็ด หกแปดเนี่ยปีละสองสตางค์ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับลดลงนะครับลดลงในส่วนของการจ่ายปันผลก็คงที่อยู่ที่ราวๆสองสตางค์นะครับคราวนี้เราเราดูตัวเลขเหล่านี้ไว้นะครับ เราก็จดจำไว้ คราวนี้เราไปดูในส่วนของนะครับเงินสดเงินสด เงินสดเนี่ยถ้าเทียบกันกับปีที่แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับหกเดือนของปีหกเจ็ดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้าน ปีนี้เหลือหนึ่งร้อยหกล้านนะครับ หายไปราวๆห้าสิบล้าน อันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับ อันนี้คือไม่ผ่าน ควรจะเพิ่มขึ้นนะครับ ควรจะเพิ่มขึ้นจากปีหกเจ็ดเนี่ย อันนั้นจะดีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องต้องดูละนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในส่วนเนี้ยนะครับ อย่างปีหกเจ็ดถ้าเต็มปีเลยคือสองร้อยห้าล้านนะครับ สองร้อยห้า ร้อย สองร้อยหกล้านนะครับ เหลืออีกนิดๆหนึ่งนะครับ ก็ปัจจุบันเหลือแค่ร้อย ร้อยหกล้านนะครับ อืม ก็หายไปราวๆร้อยล้านเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของสถานการณ์นะครับ เงินสดนะครับ หรือรายการเทียบเท่าเงินสด ในส่วนของเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้านะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ เจ้าหนี้การค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นราวๆยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าล้านนะครับ อ่า อันนี้ในส่วนของในส่วนของกำไรสะสมก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน อ่า หนี้สินรวมนะครับ หนี้สินรวมจะอยู่ราวๆนะครับ หนี้สินรวมอยู่ราวๆเก้าร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับ เก้าร้อยยี่สิบหก ล้าน ในส่วนของเจ้าหนี้การค้าถ้าเราหักออกไปนะครับ สี่ร้อยล้านก็จะเหลือราวประมาณ ห้าร้อย กว่าล้านนิดๆนะครับ หนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีส่วนของหนี้สินระยะยาวอยู่บ้างนะครับ อ่า คราวนี้ในส่วนของ กำไรนะครับ ที่บริษัทนี้ทำได้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเทียบกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ดูในส่วนของอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงิน อันนี้งบแสดงฐานะทางการเงิน คุณปีเตอร์ลินให้ความสำคัญนะครับ ในส่วนของเงินสดเมื่อกี้ที่ว่าหนึ่งร้อยหกล้านเนี่ยเทียบกับปีที่ผ่านมา ถ้าโตขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ ในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ แต่ตัวนี้ก็ลดลงไปนะครับ คราวนี้เราก็มาดูตัวที่สองก็คือในส่วนของสภาพคล่องหรือ ซี อาร์ นะครับ อ่า ซี อาร์ เนี่ยควรจะมากกว่าหรือเท่ากับนะครับสักสองเท่านะครับอ่าสองเท่าขึ้นไปคุณปีเตอร์ลินบอกว่าถ้าใกล้เคียงกับหนึ่งเท่าก็ยังได้อยู่นะครับแต่อย่างเราเราท่านก็เอานะครับปลอดภัยไว้ก่อนหรือว่าเอามั่นคงหรือว่ายอดเยี่ยมไว้ก่อนเนี่ยจะดีนะครับอยู่ราวๆสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเรานะครับแต่ตรงเนี้ยเกินสองเท่านะครับ ในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สินก็ต่ำกว่าหนึ่งอยู่ต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด อยู่นะครับ ศูนย์จุดห้าสอง ถ้าเราไปตัด พวกเจ้าหนี้การค้าออกไปอีกมันก็จะต่ำกว่านี้อีกนะครับหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ย นะครับก็เราๆห้าร้อยล้านนะครับก็ประมาณสักหนึ่งในสามประมาณเนี้ยนะครับในส่วนของงบดุลตรงเนี้ยนะครับที่ว่าสองเท่าหนี้น้อยเนี่ยมันมีคุณภาพหลอกหรือจริงเราก็ดูในส่วนของระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยเนี่ยนะครับประมาณเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งนะครับเดือนกว่าๆนะครับ อันนี้ระยะเวลาเอาไปใช้หนี้นะครับก็ราวเดือนครึ่งนะครับก็อันนี้ก็คือไม่ได้มีอำนาจต่อรองอะไรนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับได้มาเมื่อไหร่ก็อีกไม่กี่วันก็นะครับนำไปชำระพวกเจ้าหนี้การค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้อิงอาศัยซึ่งกันและกันนะครับให้ธุรกิจ นะครับของหมู่พวก supply chain ต่างๆเนี่ยนะครับเป็นไปได้นะครับอยู่รอด เรามาดูวงงบกระแสเงินสดกันบ้างว่าบริษัทนะครับทำธุรกิจแล้วมีกำไรหรือไม่นะครับอย่างเราดูจากตรงเนี้ยนะครับงบปีหกห้า หกหก หกเจ็ดเนี่ยนะครับถ้าเป็นงบปีนะครับปีหกห้าเนี่ย กำไรสุทธิอยู่ที่สามร้อยสิบสี่เอ่อกำไรจากการดำเนินงานนะครับสามร้อยสิบสี่ล้าน ปีหกหกเนี่ยลดลงนะครับเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน ปีหกเจ็ดเนี่ยติดลบนะครับกำไรจากการดำเนินงานนะครับต้องต้องขายทรัพย์สินนะครับต้องขายทรัพย์สินนะครับทำให้ในส่วนของนะครับกำไรตรงเนี้ยมันไม่ใช่กำไรจริงๆนะครับขายทรัพย์สินของบริษัทออกไปสามร้อยห้าสิบสองล้านอย่างนี้นะครับ อันนี้พอมาเทียบกันนะครับหกเดือนแรกของปีหกเจ็ดกับหกเดือนแรกของปีหกแปดละครับปีหกแปดเห็นไหมครับกำไรจากการดำเนินงานหนึ่งร้อยเก้าล้าน ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับอ่า กำไรสุทธิต่อหุ้นก็อยู่ราวๆสองสตางค์ปีที่แล้วปีหกเจ็ดเนี่ยหนึ่งสตางค์ต่อหุ้นนะครับนั้นถ้า เรามองคำนวณนะครับปี หกแปดเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ราวถ้านะครับไตรมาสสามไตรมาสสี่นะครับยังมีกำไรอยู่ก็น่าจะราวสามสตางค์สี่สตางค์นี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยก็อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ในส่วนของตัวเลขงบการเงินนะครับถ้าเราดูจากสถานการณ์จากตรงนี้แล้วนะครับก็เป็นหุ้นที่ธรรมดาธรรมดานั่นแหละนะครับเน้นคว้ากำไรส่วนต่าง ค้าขายนะครับซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยนะครับอืมอ่า อุปกรณ์เกี่ยวกับถ่ายภาพพวกกล้องพวกเลนส์พวกโทรศัพท์เคลื่อนที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันนะครับมันไม่ได้มีร้านนี้ร้านเดียวนะครับมันไม่ได้มีบริษัทนี้บริษัทเดียวอะไรเงี้ยนะครับมันก็ยั่วเยะไปหมดนะครับทั้งในตลาดหลักทรัพย์นอกตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าเราอะนะครับดูจากข้อมูลตัวเลขแล้วก็ จะอยู่ใน กลุ่มนะครับ หุ้นที่เหมาะสำหรับ สองพอร์ตสองโมเดลนะครับ ก็จะเป็น หุ้นปั้นพอร์ตเชิง เชิงรุกกับเก็งกำไรเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราดูจากตัวเลขแล้วนะครับมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่ากำไรมันไม่ได้แบบก้าวกระโดดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมันก็ ธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับในส่วนของภาพรวม ภาพรวมเพื่อนๆดูตัวเลขนะครับ ปีหกสี่เนี่ยนะครับภาพรวมรายได้ สองพัน ล้านปีหกห้านะครับ สองพันแปดร้อย ล้านปีหกหกนะครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านปีหกเจ็ด สามร้อยแปดสิบเก้า อ่า สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะครับ อันนี้ครึ่งปีของปีหกแปดนะครับดูแววแล้วมันเติบโตมากๆเลยนะครับเติบโตขึ้นทุกปีทุกปีแต่กำไรสุทธิต่อ ต่อหุ้นเนี่ยมันมันไม่เติบโตนะครับมันเป็นฟันปลาฟันเลื่อยนะครับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับมันไม่ได้โตตามรายได้นะครับ มันไม่ได้โตตามรายได้บางปีติดลบด้วยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เลยมองดูแล้วมันก็เป็นธรรมดาแล้วความรู้ความสามารถของผู้บริหารเป็นยังไง ก็ อยู่ในระดับตกเกณฑ์เป็นนิดหนึ่งเราต้องการที่ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับสำหรับฝีมือผู้บริหารอยู่ในระดับมาตรฐานเนี่ยนะครับ แปดถึงสิบสอง นะครับถ้าระดับดีมากก็ สิบห้าถึงยี่สิบ อย่างนี้นะครับถ้ายอดเยี่ยมก็นั่นแหละ นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นอย่างนี้นะครับเราก็ไปดูในส่วนของ ฝีมือแล้วนะครับเราก็ดูในเรื่องของการจ่ายปันผลอย่างที่เราทราบกันนะครับปีหกสามจ่ายปันผลปีหกสี่ หกห้าเนี่ยเว้นจ่ายปันผลหุ้นแนวเนี้ยนะครับจึงไม่เหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยอย่างยิ่งเลยนะครับก็เหมาะสำหรับสองพอร์ตก็คือพอร์ต วี ไอ เชิงรุกอันนี้ไม่ได้นำให้ซื้อนะครับอ่ามันต้อง อาศัยจังหวะเวลานะครับประเมินราคาหุ้นเป็นนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะต้องนะครับอย่างกลยุทธ์ที่ผม นะครับเปิดสอนไปอย่างเงี้ยนะครับลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับถ้าจะลงมือจริงๆลงมือปุ๊บเนี่ยต้องรู้เลยว่าเราซื้อปุ๊บเรามีกำไรอยู่ในมือเท่าไหร่นะครับอ่า หรือราคาที่เราจ่ายซื้อหุ้นไปเนี่ยนะครับมูลค่าที่เราได้รับกลับคืนมาต้องต้องมากกว่านะครับราคาที่เราจ่ายซื้อหุ้นไปอย่างเงี้ยนะครับกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อหรือกลยุทธ์ได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือ วี ไอ มันมันต้องนะครับเข้มงวดเรื่อง condition เงื่อนไขต่างๆนะครับชัดเจนนะครับส่วนพอร์ตเก็งกำไรและแผนการซื้อขายนั้นก็นะครับเราก็มีเงื่อนไขนะครับที่เป็นกฎของเราว่าโอเคหุ้นแนวเนี้ยเก็งกำไรได้แต่เราจะเก็งกำไรเราก็ต้องประเมินราคาหุ้นนะครับประเมินผลตอบแทนเป็นนะครับไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้านะครับเข้าไปนะครับไม่รู้เรื่องอิโนอิเนเลยนะครับอ่าอะไรเนี้ยไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีกลยุทธ์ที่มีแต้มต่อเราถึงจะลงมือนะครับฉะนั้นที่บอกว่าเออเหมาะสำหรับหุ้นปั้นพอร์ตเก็งกำไรหุ้นปั้นพอร์ต วี ไอ เชิงรุกไม่ใช่โดดลงมาเลยนะครับไม่ได้แนะนำเพื่อนเพื่อนๆจะต้องนำไปต่อยอดนะครับนำไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับไปอ่านดูรายงานประจำปีนะครับผู้บริหารนะครับ มีความซื่อสัตย์ไหมแล้วก็มีกลยุทธ์อะไรที่ ทำให้นะครับบริษัทในลดค่าใช้จ่ายเมื่อกี้รายได้เพิ่มขึ้นทุกปีจาก สองพัน กว่าล้านนะครับ มาเป็น สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย ล้านอย่างเงี้ยนะครับแต่ทำไมนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยมัน มันไม่โตตามอะนะครับก็ต้องไปดูว่าผู้บริหารเนี่ยมีกลยุทธ์ในการลดค่าใช้จ่ายหรือว่าตัดแผนกที่มันไม่ได้เรื่องนะครับขายทิ้งไปยังมีไหมนะครับเราก็ต้องไปอ่านไปศึกษานะครับ off ดง off day อะไรต่างๆเราก็ศึกษาอันนี้ผมนำเสนอเนี่ยมันเป็นแค่นะครับการนำเสนอชั้นหนึ่งหรือไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเพื่อนๆก็ ถ้าจะลงทุนจริงรักการลงทุนก็นำไปต่อยอดนะครับเพิ่มเติมก็หวังว่าหุ้นบิ๊กนะครับ ก็จะบิ๊กสมชื่อนะครับใหญ่ นะครับใหญ่นะครับทำให้พอร์ตเราใหญ่ขึ้นโตขึ้นสมชื่อหรือไม่นะครับเป็นประการใดก็ขอเพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนมีความสุขนะครับมั่งคั่งมหาศาลเพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ